เรามาเปิดกล่องนะคะพัสดุกันอีกครั้งหนึ่งนะ ว่านะคะเป็นหมูแผ่นกรอบตาเพชรนะคะ ประมาณ2ห่อนะคะอย่าไปเอฟมานะคะ จากร้านพี่ตุ๊กนะคะ มาเปิดกล่องกันดูเลยค่ะนะคะ เป็นหมูแผ่นอบกรอบนะคะ แผ่นกรอบนะคะ หมูแผ่นกรอบตาเพชรนะคะ จากร้านพี่ตุ๊กนะคะ FC จากร้านพี่ตุ๊กนะคะ เพจร้านพี่ตุ๊กนะคะ ราคานะคะ65 บาทเอ้ย63 บาทนะคะ โอเคนะคะ นะ เป็นหมูแผ่นนะคะ หมูแผ่นอบกรอบนะคะ หมูแผ่นอบกรอบ หมูแผ่นอบกรอบนะคะ <coughs> น้ำหนัก50 กรัมนะคะถุงนี้อยู่ที่นะคะยายเอฟมาอยู่ที่29 บาทนะคะ <coughs> นะคะ2กล่อง63 บาทนะคะ พร้อมค่าส่งด้วยนะคะ แล้วเรามาตามดูนะคะว่าอร่อยมากแค่ไหนนะคะ สาวนะคะ รีวิวนะคะ แกะเลย แกะได้ไหมลูก มามีแกะเอาเนี่ยมีแกะเอาเนี่ย มีแกะเอาเนี่ย ชิมดิข้างในเป็นยังไงแกะดูสิข้างในเป็นยังไงแกะกว้างๆกว้างๆ เดี๋ยวดูสิข้างในเป็นยังไง
หอม หอม
เป็นยังไงหอม กลิ่นหอม ข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวดูสิข้างในเป็นยังไง อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋ออ่ะกินกินกิน กินดูรสชาติ
โอ้ อร่อยอยู่นะ
อร่อยไหม
ครับ แซ่บ
แซ่บ <laughs> อ่ะเอามากินอีกลูก กรอบใช่ไหม
อ่ะ อืม